เมื่อก่อนเป็นประมงนะคะ อาชีพประมงเวลานี้ก็ทำผ้าบาติก ผ้ามัดย้อมด้วยสีเคมีแล้วก็สีธรรมชาตินะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันจีนาหน่วงเหนียวนะคะ เป็นประธานกลุ่มชสี่ศูนย์เก้าทรายรีแกลเลอรี่ค่ะ ทำผ้าบาติก ผ้ามัดย้อมด้วยสีเคมี เวลานี้ก็มาทำด้วยสีธรรมชาตินะคะ อยู่หมู่หนึ่งบ้านฝั่งแดง ตำบลหาดทรายรี อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะ เมื่อก่อนเป็นประมงนะคะ อาชีพประมงเวลานี้ก็ทำผ้าบาติก ผ้ามัดย้อมด้วยสีเคมีแล้วก็สีธรรมชาตินะคะ แม่บ้านเมื่อก่อนรายได้น้อยอะค่ะ เวลานี้ก็ส่งเสริมอาชีพของชุมชนให้เข้มแข็งนะคะ ก็หน่วยงานภาครัฐอะค่ะ มาสนับสนุนมหาอาจารย์สอนนะคะ ก็หลายหน่วยงานนะคะ ของจังหวัดชุมพร โดยเฉพาะของพัฒนาชุมชนอำเภอเมือง แล้วก็จังหวัดชุมพรนะคะ ทุกหน่วยงานนะคะ ที่สนับสนุน แล้วก็ของเราก็ขึ้นทะเบียนโอท็อปแล้วนะคะ เวลานี้ก็ทำตั้งแต่พอเรียนตั้งแต่พศสี่สิบหกนะคะ ก็กระทั่งวันนี้ค่ะ มาเป็นของที่ว่ามีชื่อเสียงให้จังหวัดชุมพรนะคะ แล้วก็ส่งขายทั่วประเทศนะคะ เกือบทุกจังหวัดนะคะ ก็ขอขอบขอบคุณมากนะคะ ที่ว่าหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงานนะคะ โดยเฉพาะของพัฒนาชุมชนนะคะ แล้วก็ฝีมือแรงงานของ กระทรวงพาณิชย์นะคะ ให้ให้การสนับสนุนที่ว่าสอน มาให้ความรู้อะค่ะ เวลานี้ของเราก็ทำสีจากสีผ้าบาติก แต่เวลานี้ก็ย้อมด้วยสีธรรมชาตินะคะ เพราะว่าสีธรรมชาตินะอยู่ในชุมชนนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรามีของผ้าสตรีนะคะ ตัดชุดเดฟ แล้วก็ผ้าที่ใส่ออกงานนะคะ งานเป็นเป็นผ้าไทยก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นผ้าสำเร็จรูปของเสื้อเชิ้ตนะคะ ของเสื้อสตรีอะค่ะ แล้วก็ทำด้วยสีทำบาติกนะคะ ลวดลายแล้วแต่ทางลูกค้าต้องการนะคะ ของเราทำได้หมดนะคะในกลุ่มนะคะ เราจะมีช่างออกแบบนะคะ มีช่างตัดเย็บนะคะ ว่าจะสั่งเสื้อแบบไหน จะเอาเสื้อผู้หญิงทรงผู้หญิงหรือทรงผู้ชายนะคะ เป็นกระโปรงสำเร็จรูปที่ออกงานเลี้ยง แล้วก็ใส่ออกไปทำงานได้นะคะ ใส่ได้หลายแบบค่ะ แล้วก็สีธรรมชาตินะคะ เวลานี้เราเน้นสีธรรมชาติค่ะ เพราะว่าของเรามีวัตถุดิบของของในท้องถิ่นนะคะ ชุมชนจะได้มีรายได้อะค่ะ ใครที่สนใจนะคะผ้าบาติกของพี่จีน่าพี่จีน่าก็รู้จักกันทั่วไปแล้วนะคะเบอร์โทรนะคะสั่งผ้าได้นะคะศูนย์ เก้า เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ สามนะคะส่งส่งถึงบ้านเลยค่ะเราจะทำเฉพาะออเดอร์ถ้าว่าทำผ้าพันคอ ทำที่ว่าชุดต้องการนะคะลูกค้าที่สั่งต้องการนะคะยินดีต้อนรับลูกค้าเราจะซื่อสัตย์ต่อลูกค้าเสมอค่ะ แล้วอย่าลืมมาอุดหนุนของพี่จีน่าบาติกนะคะ